สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชวนกันเข้าครัวนะคะ ไปทำตำแครอทแซ่บๆกินกัน สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีแครอทสักหัวนะคะ มะนาวน้ำปลา มะเขือเทศสักครึ่งลูก กระเทียม พริกสด กระเทียมที่ออสเตรเลียนี้กลิ่นแรงมากนะคะ ยิ่งกว่ากระเทียมเล็กของไทยอีก ถัวลิสงก็คั่วหอมๆเลยค่ะ แล้วก็ แครอท ก็นำมา ลอกเปลือกออกนะคะ นะคะ เอาเปลือกออกให้หมด ไม่มีกุ้งแห้งก็จะใช้กุ้งลวกนะคะ สัก ห้าหกตัว ก็กินกับ ผักกาดขาว แล้วก็มี มีไก่บด อบอยู่ ก็ค่อยกินด้วยกัน เนี่ยค่ะ เมื่อ ปอกเปลือกแล้วก็ ล้างให้สะอาด พูดถึงแครอทนี้มีประโยชน์เยอะนะคะ มีวิตามินเอสูง บำรุงสายตา แล้วก็ มีสารต้านทานอนุมูลอิสระ มีไฟเบอร์สูงนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็มา สับๆนะคะ แล้วก็ใช้ ที่เรา ลอกเปลือกอะค่ะ ขูดขูด สีสวย แครอทที่นี่สีจัดจ้านมาก ก็ถูกนะคะ แครอทที่นี่ ก็อยากจะได้มะละกอเหมือนกัน แต่ว่าไป ซื้อแล้วมันไม่มี อยากกินก็เลย เออ เป็นแครอทก็ได้ ก็ตำ กระเทียมพริกไทยเข้าด้วยกันนะคะ ไม่มีครกใหญ่ค่ะ มีครกเล็กนิดเดียวก็พอได้ตำพริกกับ กระเทียมพอแหลกๆ มะเขือเทศก็ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ กลิ่น กระเทียมได้ฉุนมาก พริกที่นี่ซื้อ เป็นพริกที่เขานำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะ พริกจินดา ไม่กี่เม็ดแพงนะ แต่ว่าถ้าพริกที่ปลูกที่นี่ ไม่ไม่แพงเหมือนเหมือนสั่งเข้ามา แต่เผ็ด พริกที่นี่จะเผ็ดเยอะกว่าพริกที่ไทยนะคะ เนี่ยตำๆพอแหลกๆค่ะ แครอทก็สับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่กุ้ง กุ้งลวกลงไป ใส่พริก แล้วก็มะนาวน้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้ไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าในแครอทนี่มันมีความหวานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้า จัดใส่ก็จะใส่น้ำผึ้งสักนิดหนึ่งค่ะ ก็กินแบบอาหารสุขภาพอะค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายกินไปไม่ดีนะคะ หลอดเลือดจะเสีย เนี่ยค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว ใส่เข้าด้วยกันแล้ว กินเสร็จแล้วมานั่งทำคลิปนะคะ อร่อยมาก อร่อยกับถั่วคั่วหอมๆอะค่ะ รสชาติ หาส้อมมาคนๆซะหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำปลา น้ำมะนาวนี้ แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็ชอบรสจัด บางคนก็ชอบรสไม่จัด ปรุงแล้วก็ชิมเอาค่ะ ก็ดิฉันใช้น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว น้ำมะนาวนี้ เกือบลูกใหญ่เลยนะ เพราะว่ามะนาวที่นี่ ลูกใหญ่แล้วก็ใช้ไป ครึ่งลูกอะค่ะ เป็นมะนาวสีเหลืองที่นี่ แล้วก็ตำถั่ว หอมๆเทใส่ลงไป ถั่วคั่วนี่เวลาคั่วเสร็จใหม่นี่มันอร่อยจริงๆค่ะ มันหอม พอกินแล้วมันให้รสชาติ จัดไปค่ะ กับ เอ่อ ไก่บด แล้วก็เอาไปอบใส่เครื่องปรุงอร่อยค่ะ สุดยอดมาก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ